สวัสดีครับผมผม MONSTLE ครับผมวันนี้นะครับผมมากินกะเพราที่เผ็ดที่สุดในโลกโอ้โห มาดูกันครับมาดู
โอ้โห
นี่ครับคนทำไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นแม่ผมเอง
กะเพรากึ่งนรกไม่ใช่เผ็ดที่สุดในโลก
แค่กูเห็นหน้ามึงก็ลงนรก
โอ้นะครับวันนี้เราจะมา
แค่คนผัดก็ลงนรกแล้วครับ
ลองชิม
ไม่ต้องกึ่งนรกแล้วครับ เอาเวจีเลยครับ อันนี้ผัดกะเพราหรือผัดพริกครับ
กะเพรา
ฮะแน่ใจนะ
เอาข้าวมาดิ
ไปจัดการ
นะครับเราจะมากินกับข้าวสวยกันไปวันนี้
ข้าวขี้เหร่ได้ไหม
นะ
ข้าวขี้เหร่ได้
ถ้าข้าวกิเลสก็จะไม่มีใครจีบนะครับอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยไป เราหิวแล้วครับ
เล่นอะไร
ตอนนี้ผมรู้สึกหิว ข้าว
โอ้ พริกล้วนๆ
เปิดคลิปแบบงงๆนะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะ เพราะเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับกินกะเพราเผ็ดขนาดนี้ ถ้าใครอยากมาลองชิมมาได้ครับ ที่นี่ร้านใหญ่ผมเอง ดูสิครับทุกคน โอ้โห ผมจะกินได้ไหมเนี่ย โอเคครับเรามาทำการกินดีกว่า เพื่อความปลอดภัยครับ เตรียมน้ำไว้ก่อน ครับเราจะมาชิมนิดนึงกัน เนื้อตัวกะเพราครับ อืม ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวหน่อยมาชิมกัน อืม ทุกคน อร่อยมาก โอ้ย นี่ข้าวครับ อืม ฝีมือแม่ผมก็ทำอร่อยเหมือนกันนะออกเค็มๆนิดหน่อย เพราะแม่ใส่เครื่องปรุงผิด ใช่ไหม ใส่เครื่องปรุงผิดใช่ไหม
ตลกตรงไหนวะ
ตามนั้นแหละครับทุกคน
ตลก มามาดูตักขึ้นมาดูดิ เต็มช้อนแล้วใส่ปากไง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำ น้ำมันดี อือหือ โอ้โหเหลือครึ่งเดียว มันเผ็ดมากครับทุกคน
เป็นไงเติ้ล
มาแล้ว
เป็นซิมสิ
เริ่มมาแล้ว
เค็มไหม
อืม ร้อนเลยทีเดียวครับทุกคนโอ้ โอ้ย มาครับอ๋อ โจโจ โอ้ใบกะเพราติดคอทุกคน อืม ผมว่าน่าจะสู้ส้มตำโจโจ้ได้เลย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขอยอมแพ้ครับตอนนี้ นี่ก็ คลิปกินกะเพราแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายครับ ผมรู้สึกว่า อยากทดสอบความ
มึงร้องไห้ทำไม เงยหน้าขึ้นมาดิ
อยากทดสอบความอดทนของตัวเอง
เงยหน้าขึ้นมาดิมึงร้องไห้ทำไม
อยากทดสอบความอดทนของตัวเองนะว่าผมกินเผ็ดได้ขนาดไหน แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ไม่ได้ ถ้าใครอยากท้าให้ผมไปกินเผ็ดที่ไหน คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะไปกินให้ได้ แต่ ขอเผ็ดนิดหน่อยนะ ถ้าเผ็ดเยอะผมไม่ไหวนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม โอ้ย